รายงานการติดตามการใช้พื้นที่เป็นฐาน และใช้นวัตกรรมขับเคลื่อนการจัดการเรียนการสอน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนนครพนมวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครพนม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ในการเตรียมความพร้อมนั้นได้มีการแจ้งข้อมูลข่าวสาร ให้ผู้ปกครองได้รับทราบความเคลื่อนไหวต่างๆ จากนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียน ผ่านเฟซบุ๊กประชาสัมพันธ์โรงเรียนนครพนมวิทยาคม มีการเตรียมความพร้อม สาม ด้าน ด้านผู้เรียนและผู้ปกครอง ด้านครู และบุคลากรทางการศึกษา ด้านการเตรียมความพร้อมของสถานศึกษา เตรียมนักเรียนและผู้ปกครอง โดยโรงเรียนได้ติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครองและนักเรียน โดยให้ครูที่ปรึกษาตั้งกลุ่มไลน์ และมีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อสอบถามความพร้อมการเรียนออนไลน์ สัญญาณอินเทอร์เน็ต และเยี่ยมบ้าน เพื่อให้คำแนะนำนักเรียน ในการปฏิบัติตนในการป้องกันโควิด สิบเก้า พร้อมด้วยวิธีการเข้าเรียนออนไลน์ในกลุ่ม เฟซบุ๊ก ครูที่ปรึกษาจัดบันทึกข้อมูลสารสนเทศ งานวิชาการโรงเรียน รวบรวมข้อมูล จัดทำนำเสนอต่อผู้บริหาร ซึ่งข้อมูลจากการเยี่ยมบ้าน ผลปรากฏว่า ผู้ปกครองและนักเรียนมีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด การเตรียมความพร้อมของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้มีการจัดประชุมคณะครู เพื่อวางแผนแนวทางการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ จัดอบรมการสอนออนไลน์ ผ่านโปรแกรมต่างๆ เช่น โอ บี เอส Google Meet Google Form Google Classroom มีการทดลองการสอนออนไลน์ในช่วงปิดภาคเรียน ซึ่งครูที่ปรึกษาและครูประจำวิชาเป็นผู้ดูแลผ่านระบบการเรียนออนไลน์ การเตรียมความพร้อมสถานศึกษาตามมาตรการ หก มิติ สี่สิบสี่ ตัวชี้วัด โรงเรียนจัดเตรียมได้ครบทุกตัวชี้วัด และได้รับอนุมัติจากคณะกรรมการสถานศึกษาให้เปิดภาคเรียนในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีการจัดจุดคัดกรอง มีการจัดเตรียมอาคาร ฉีดพ่นฆ่าเชื้อทั้งบริเวณโรงเรียน และอาคารเรียน ห้องเรียนจัดผังที่นั่ง ยี่สิบ ที่นั่ง มีการออกประกาศเรื่อง มาตรการและแนวปฏิบัติตนของครู บุคลากร นักเรียน ผู้ปกครอง และผู้มาติดต่อราชการ ในสภาวะการเฝ้าระวัง และป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ สาม รูปแบบการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนจัดการเรียนการสอนทุกวัน โดยใช้รูปแบบการสอนแบบผสมผสาน ดังนี้
หนึ่ง การเรียนแบบสลับกลุ่มมาเรียน โดยแบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็นสองกลุ่ม คือเลขที่คู่กับเลขที่คี่ นักเรียนเลขที่คี่ สัปดาห์แรกมาเรียนที่โรงเรียน สัปดาห์ถัดไปเรียนออนไลน์ที่บ้าน นักเรียนเลขที่คู่ สัปดาห์แรกเรียนที่บ้าน สัปดาห์ถัดไปมาเรียนที่โรงเรียน สลับกันไปมาทุกสัปดาห์
สอง การเรียนออนไลน์ นักเรียนในวันที่ไม่ได้มาโรงเรียน จะมีการจัดเรียนแบบออนไลน์ ตามตารางสอนจริง จากการจัดการเรียนการสอนผ่านมาแล้ว สาม สัปดาห์ มีการติดตามการประเมินความพึงพอใจของนักเรียนและผู้ปกครองอยู่ในระดับคุณภาพดี และด้วยมาตรการที่ชัดเจน เคร่งครัด รัดกุม ได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย ไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และโรงเรียนนครพนมวิทยาคม ก็ยังคงดำเนินงานการจัดการเรียนการสอน ในสภาวะการการเฝ้าระวัง และการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยความเข้มแข็ง และมีประสิทธิภาพสูงสุดต่อไป